สวัสดีค่ะ อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะ วันนี้ก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยมารู้จักหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเป็นหุ้น IPO แล้วก็คาดว่าจะเข้ามาเทรดในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะ นั่นก็คือหุ้น ITNS หรือว่าบริษัท International System จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการเคาะราคา IPO ออกมาแล้วค่ะ ว่าจะจำหน่ายในราคา 3 บาท 89 สตางค์นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราก็จะต้องรู้ข้อมูลก่อนนะคะ คลิปนี้ก็เลยทำมาให้เพื่อนๆเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูข้อมูลไอขอฝากไว้ด้วยว่าก่อนหน้านี้ ตัวแลนเองก็มีคลิปที่เคยทำเอาไว้ให้เพื่อนๆในช่อง Money Hero ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาหุ้นเด่น หรือว่านะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูทรงกราฟที่ดูดี และก็ดูนะคะว่าแบบไหนที่เราจะต้องระมัดระวังใน playlist ที่ชื่อว่ากราฟหุ้นพารวย หรือใครที่อยากจะได้เทคนิคในการ Day Trade หรือว่า indicator ต่างๆ ก็สามารถไปดูได้ค่ะ ใน playlist ที่ชื่อว่า Day Trade นะคะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูข้อมูลของหุ้น ITNS กันเลย บริษัท International System จำกัดมหาชน หรือมีชื่อหุ้นว่า ITNS เขานะคะก็เคาะราคา IPO ออกมาแล้วค่ะว่าจะจำหน่ายในราคา 3 บาท 89 สตางค์ซึ่งจะเปิดจำหน่ายในวันที่ 12 17 และ 18 ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะเข้ามาเทรดในตลาด MAI ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีข่าวอะไรอัปเดตไอ้ก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆเป็นช็อตลงใน YouTube นี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการที่เขาเข้ามาในตลาด MAI เนี่ยก็เพื่อที่จะนำเงินไปลงทุนรวมไปถึงนะคะเขาเนี่ยจะเอาไปพัฒนาธุรกิจให้เช่าของเขาค่ะ เรามาดูข้อมูลกันต่อเลยนะคะ และจำนวนหุ้นที่เขามีการเสนอขายในครั้งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 70 ล้านหุ้น โดยแบ่งหุ้นที่เสนอขายเป็นจำนวนทั้งสิ้น 70 ล้านหุ้น คิดเป็นร้อยละ 31.82 ของหุ้นสามัญที่ออกและชำระแล้วทั้งหมดของบริษัท และมีหุ้นที่เป็นกรีนชูอีกจำนวนทั้งสิ้น 10 ล้านหุ้น โดยมีผู้ร่วมจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายจำนวนทั้งสิ้น 3 แห่งค่ะ ประกอบไปด้วยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์จำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัด และบริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชน การกำหนดราคา IPO จะอยู่ที่หุ้นละ 3 บาท 89 สตางค์ ถ้าเกิดเราพิจารณาจากงานที่เป็นโครงการ backlog และยังไม่ได้ส่งมอบจำนวนทั้งสิ้น 523 ล้านบาท ก็จะแสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ ITNS ดังนั้นนะคะ ราคา IPO ดังกล่าวจึงถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ประกอบกับหุ้น ITNS เป็นหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจในการลงทุนเป็นอย่างมาก รวมไปถึงผู้บริหารเองค่ะ ก็มีวิสัยทัศน์ที่โดดเด่น รวมไปถึงมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมมายาวนานถึง 20 ปี ทางด้านของผู้บริหารอย่างคุณสมชายอ่วมกระทุ่ม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท International Network System จำกัดมหาชนหรือว่า ITNS ได้กล่าวเอาไว้ว่าจำนวนเงินที่คาดว่าจะได้จากการระดมทุนในครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณ 254 ล้านบาท เบื้องต้นเขาก็มีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินกับการนำไปลงทุนในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทจำนวนทั้งสิ้น 40 ล้านบาท ภายในปี 2567 และนำไปใช้ในการขยายธุรกิจให้เช่าอุปกรณ์มูลค่า 60 ล้านบาทภายในปี 2567 และสุดท้ายก็จะนำเงินไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจของบริษัทมูลค่า 154 ล้านบาท ภายในปี 2567 ซึ่งคุณสมชายเองก็มั่นใจว่าภายหลังจากการระดมทุนในครั้งนี้ จะทำให้บริษัทมีศักยภาพในการทำธุรกิจให้มีการเติบโตมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีความแข็งแกร่งในเรื่องฐานะทางด้านการเงิน และก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ และเขานะคะก็ยังคาดหวังว่าเขาเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับกับคู่ค้าทั้งภาครัฐและเอกชน และจากข้อมูลรายได้รวมของผู้ประกอบการ SI ในประเทศค่ะ เขาก็ได้รับ Gold Certified Partner ของ Cisco ที่มีมูลค่าประมาณ 43,245 ล้านบาท และถ้าพูดถึง Market Share ของหุ้น ITNS นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะคิดเป็นร้อยละ 0.86 ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันก็มองเห็นนะคะว่าบริษัทนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะเติบโตมีโกรทในการทำธุรกิจอีกมากเลยค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ไอเองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะจองหุ้น IPO ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้กับ 3 บริษัทที่ไอได้บอกเอาไว้ข้างต้น แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ฟังแล้วมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือว่าแตกต่างอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หรือใครที่อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ค่ะ ในเว็บไซต์ของกลตนะคะ หรือว่าตลาดหลักทรัพย์ เพื่อไปดูข้อมูลที่เขาเนี่ยมีการยื่น filing ไปก่อนหน้านี้ แล้ววันนี้นะคะตัวไอแลนด์เองก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวไอแลนด์แล้วก็ทีมงานของ Money Hero พวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ส่วนใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารอัปเดตจากทางช่องค่ะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และหากใครที่บอกว่าอยากจะสนับสนุนพวกเราด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ก็จะมีเป็น description อยู่ คุณสามารถที่จะคลิกไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ donate กันเข้ามาได้ รายได้จากการ donate ก็จะนำไปมอบให้กับเด็กฝึกงาน เพื่อใช้ในการพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และหากใครที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการลงทุน หรือว่าอยากจะสมัครเรียนการเทรด Forex นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้กับแอดมินที่ Line @moneyhero วันนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของไอ้ด้วยนั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่าททิชาเทรดเดอร์และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จกับการลงทุนดังที่ตัวเองตั้งใจค่ะ สวัสดีค่ะ